ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
เร่เข้ามาเลยครับสูตรพิเศษเลยนะอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับผลไก่ฟ้าผลไก่ฟ้าเชื่อมหวานหอมมาแล้วจ้า
ยินดีต้อนรับค่ะ
เออฮะ อยากกินเหรอ เอาเอาอืม
เดี๋ยวมาตีเลย
กลัวแล้วกลัวแล้ว เอานี่
ต้องอย่างนี้สิ อะ หยุดนะ เอาคืนมา ไปไหนของมันเนี่ยเจอตัวแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน
ไม่มีที่ให้หนีแล้วนะ
ที่ไม่มีที่ให้หนีนะ มันคือแกตั้งหากนางหนู
เป็นแค่หมาแท้ๆอย่ามาขวางแซ่
แกว่าไงนะ
บอกแล้วไงว่าอย่ามาขวางน่ะ
เหมือนว่าแกจะหาเจ้านี่อยู่งั้นสินะ
แกนะแก กล้าดียังไง ลุยกันเลยน้องดาบ ชดใช้ของหวานข้าด้วยชีวิตแกซะ